สวัสดีครับวันนี้มีเจ้าหน้าที่สอบถามมานะครับว่ากรณีที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ต้องเสียภาษีหรือไม่เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่บางคนที่ยังเป็นห่วงนะครับว่าถ้าเราไปรับเสียภาษีแล้วจะมีความผิดหรือไม่นะครับที่ดินที่ เป็นที่ภปท.5 เก่าก็เป็นไปได้นะครับหรือที่ดินที่เป็นลักษณะของ ในเขตที่เป็นเชิง ติดกับภูเขานะครับหรือที่ลาดเอียงนะครับและที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ และเขาชาวบ้านอยากมาเสียภาษีเราจะอ้างกฎหมายข้อไหนในการ รับชำระภาษีนะครับเจ้าหน้าที่ได้สอบถามมาและวิธีการบันทึกยังไงนะครับ เรามาเริ่มต้นจากตัวอย่างของเราก่อนนะครับนาย4นามสกุลทดลองนะครับเป็นชื่อที่สมมติขึ้นมานะครับมีที่เป็นภปท.5นะครับรหัสแปลงที่ใช้ในการสำรวจตามแผนที่ภาษีนะครับก็คือ 20A นะครับ129นะ เนื้อที่ที่ครอบครองอยู่5ไร่นะครับทำเกษตรปลูกไม้ยืนต้นนะครับส่วนราคานั้นเราดูจากราคาแนบท้ายประกาศของธนารักษ์นะครับอยู่ที่200 บาทนะครับ เสร็จแล้วข้อกฎหมายที่เราต้องมาอ้างอิงก่อนนะครับ ตามข้อกฎหมายที่เราต้องอ้างอิงนะครับ อ้างตาม พระราชบัญญัติภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างปี 2562 นะครับ มาตรา 5ในพระราชบัญญัตินี้คำว่าภาษีหมายถึงภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างนะผู้เสียภาษีท่านมาดูนะครับ ผู้เสียภาษี คือบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างนะหรือนะครับ ซึ่งตรงนี้จะคำว่าหรือจากตรงนี้ไปนะครับจะเข้าข่ายใน ด้านของที่ท่านสอบถามมานะครับ ผู้ครอบครองหรือทำประโยชน์อันเป็นสิ่งปลูกสร้างอันเป็นของทรัพย์สินของรัฐนะครับนี่เห็นไหมครับทรัพย์สินของรัฐดังนั้นที่ดินที่เขามีการเข้าไปนะครับครอบครอง ที่เป็นอันที่ดินของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินภปท.5หรือที่ดินตรงไหนนะครับที่มีการครอบครองไปแล้ว นะครับอาจจะไปทำประโยชน์นะครับซึ่งคำว่าครอบครองนั้นไม่ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์นะครับเป็นอาจจะเป็นเข้าไปทำประโยชน์แค่นั้นนะครับ เป็นผู้มีหน้าที่ต้องเสียภาษีตามพระราชบัญญัตินี้นะครับดังนั้นเขาต้องได้มีหน้าที่เสียภาษีถึงแม้เขาจะครอบครองอาจจะไม่ถูกต้องก็ต้องได้เสียภาษีนะครับ แต่ว่าหาก เรารับชำระภาษีแล้วเขาจะอ้างสิทธิ์ในกฎหมายข้อนี้ได้หรือไม่นะครับ มาตรา 9 ได้ ระบุให้เขาชัดเจนแล้วว่าการเสียภาษีตาม ที่ผู้เสียภาษีตามพรบนี้นะครับ ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ตามกฎหมายอื่น เห็นไหมครับถึงแม้เขาจะอ้างสิทธิ์มาชำระภาษีแล้วแต่เขาจะไม่สามารถไปอ้างสิทธิ์ใดๆได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นการครอบครองที่ดินแปลงนั้นกี่ปีเขาก็ไม่สามารถมาอ้างสิทธิ์ครอบครองได้ นะครับเพราะว่า ตัวเขานั้นนะครับมาเสียภาษีตรงนี้ไม่ก่อให้เกิดสิทธิ์ตามกฎหมายอื่นนะครับ เขามีหน้าที่แค่เสียภาษีแต่ไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมายอื่นเกิดขึ้นเลยนะครับ ดังนั้นกฎหมายข้อนี้นะครับทั้งมาตรา 5 และมาตรา 9 นะครับระบุให้เราสามารถรับชำระภาษีได้นะครับแล้วก็ ท่านสบายใจได้ว่าต่อให้เขาเสียภาษีก็ไม่มีสิทธิ์ในกฎหมายในที่ดินแปลงนั้นนะครับถ้ามีการบุกรุกจริงก็ยังรับโทษตามกฎหมายอื่นเช่นเดิมนะครับ มาดูวิธีการบันทึกเพื่อนำขึ้นสู่ ltax ออนไลน์ให้ถูกต้องนะครับ บันทึกใน 3,000 ยังไงให้ขึ้นออนไลน์ได้นะครับ การบันทึกใน ltax 3000 นะครับเราไปที่ทะเบียนทรัพย์สินก่อนนะครับ บันทึกและค้นหาเจ้าของทรัพย์สินก่อน เราต้องค้นหาชื่อเขาก่อนนะครับว่ามีชื่อหรือเปล่านะครับนายสี่ ค้นก่อนนะครับถ้าไม่มีเราก็กด เพิ่มชื่อเขาเข้าไป คุณทดลองนะครับ กดบันทึกนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ทะเบียนทรัพย์สินสี ส้มตรงนี้นะครับเพิ่มแปลงที่ดิน ที่ดินแปลงนี้นะครับตาม ที่เราสำรวจมาแล้ว 20A 129นะครับตามรหัสแปลงที่เราไปสำรวจมานะครับที่ดินเป็นลักษณะอื่นๆนะครับจำนวน5ไร่ ราคาประเมินอยู่ที่200 บาท ตามธนลักษณ์นะครับ เราบันทึกก่อน เมื่อบันทึกแล้วนะครับท่านจะเห็นคำว่าเพิ่มเราก็กดเพิ่มการใช้ประโยชน์นะครับก็เลือกเป็น เกษตรกรรมนะครับใช้เองนะครับปลูกไม้ยืนต้นอื่น กด บันทึกไปนะครับการบันทึกเคสที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็บันทึกแค่นี้นะครับก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะไปนำขึ้นออนไลน์นะครับ เราจะนำขึ้น ltax ออนไลน์โดยใช้โปรแกรมช่วยนะครับก็คือโปรแกรม Auto Online นะครับท่านเปิดโปรแกรมขึ้นมา เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับเราต้องถอดรหัสก่อนนะครับแล้วก็กดตั้งค่าระบบ นะครับเพื่อจะนำเข้านะครับ กดขั้นแรกก่อนกดถอดรหัสก่อนนะครับ โปรแกรมจะทำการถอดรหัสสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็โอเคไปแล้วก็กดตั้งค่าระบบ มาตั้งค่าระบบแล้วนะครับเราก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับโปรแกรมจะย่อลงไปข้างล่างนะครับเราก็เลือกไปที่ทะเบียนทรัพย์ไปที่ ltax ออนไลน์ก่อนนะครับ ไปที่ทะเบียนทรัพย์สินข้อมูลทรัพย์สิน เสร็จแล้วเราก็เปิดโปรแกรมนะครับของเราขึ้นมาอีกนะครับก่อนอื่นที่เราจะนำเข้านะครับเราจะนำเข้าที่ เจ้าของทรัพย์สินก่อน นะครับเราก็เลือกนำเข้าเจ้าของทรัพย์สิน ระบบจะทำการเช็คข้อมูลให้นะครับว่ามีชื่อในระบบหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่มีระบบจะเพิ่มชื่อให้นะครับ ตอนนี้ระบบได้ทำการเพิ่มชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดโอเคไปนะครับ เราไปที่เมนูต่อไปนะครับทะเบียนทรัพย์สินข้อมูลทรัพย์สิน สิ่งที่เราจะนำเข้าต่อไปคือนำเข้าที่ดินนะครับ เราก็เลือกนำเข้าที่ดินต่อ ระบบจะบันทึกให้เองอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องไปบันทึกนะครับสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เราอำนวยความสะดวกให้สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ไม่ต้องเสียเวลาไปบันทึกย้ายข้อมูลจาก ltax 3000 มาสู่ ltax ออนไลน์ นะครับท่านสามารถย้ายได้ด้วยตัวท่านเอง เมื่อเรานำเข้าที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำเข้าสิ่งปลูกสร้างต่อนะครับ ให้ท่านอยู่ที่เมนูทะเบียนทรัพย์สินข้อมูลทรัพย์สินนะครับ เสร็จแล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับนำเข้าสิ่งปลูกสร้างนะครับ ระบบจะทำการบันทึกสิ่งปลูกสร้างที่มีในระบบให้เราเองนะครับเราไม่ต้องเสียเวลาไป ทำงานเองนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเคสเก่าที่เราเคยมีการบันทึกไปแล้วนะครับก็ได้นำบันทึกเข้ามาให้ท่านเห็นภาพก่อน ตอนนี้ระบบได้ทำการบันทึกให้เราเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับดังนั้นเรามาตรวจสอบข้อมูลกัน ไปที่ทะเบียนทรัพย์สินข้อมูลทรัพย์สินนะครับ ชื่อเจ้าของทรัพย์สินนะครับค้นหาที่ ชื่อก่อนนะครับนาย ค้นหานะครับนายสี่ นามสกุลทดลองนะครับเราก็ดูที่ชื่อเขานะครับ ตรวจสอบทรัพย์สินก่อนเห็นไหมครับ ข้อมูลจาก ltax 3000 ก็จะย้ายเข้าสู่ ltax ออนไลน์ เช่นเหมือนกับที่ท่านบันทึกเองนะครับแต่ว่าเราใช้ระบบในการบันทึกแทน ก็ข้อมูลก็จะเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ขอ อธิบายวิธีการบันทึกที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณมากครับ